เปลี่ยนบะหมี่เด็กให้น่าทานขึ้นใน สาม นาที ด้วยความที่น้องธีชอบเมนูเส้นมากๆเลยค่ะ และกำลังอินมากๆกับการกินบะหมี่ แม่ตู่เลยเลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสไก่ของ Happy Munchy ให้ลูกทาน เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูเอาใจเด็กมากๆที่ไม่ทานข้าวไม่ชอบทานข้าวทำง่ายแค่ สาม นาทีก็ได้ทานแล้ว ที่เลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของ Happy Munchy เพราะว่าเส้นของเขาเนี่ยอบไม่ทอด ไม่ต้องกังวลเรื่องการทานของทอดที่มากเกินไปสำหรับเด็กๆเลยค่ะสำคัญที่สุดคือไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่สารกันเสีย จึงเหมาะกับเด็กๆมาก เสร็จแล้วค่ะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสไก่เมนูเด็ดพิชิตใจเด็กๆน่าทานมากๆเลยนะคะ เครื่องที่บ้านเราเติมเพิ่มมีแค่ไข่กับผักนะคะ แล้วก็ผงที่มีมาในซองเนี่ยแม่เลือกใส่แค่ครึ่งเดียว เพราะน้องธีอายุต่ำกว่า ห้า ขวบ ใส่แค่นี้ก็เพียงพอต่อการรับรสของเขาแล้วค่ะ ส่วนเด็กๆที่ต่ำกว่า สาม ขวบนะคะ ใส่เครื่องปรุง หนึ่งต่อสี่ ส่วน และหักเส้นให้เขาหน่อยก็ดีนะคะ คุณแม่ น้ำซุปจะมีรสชาติอ่อนๆ เด็กกินได้ อร่อยเส้นเหนียวนุ่มได้รสชาติอูด้งไก่เหมือนกินที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเลยนะคะ เด็กๆเคี้ยวง่ายเลย มื้อไหนๆก็อร่อย แค่เลือกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป Happy Munchy